DB eFootball สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม เรามารับชมรายการ DB กันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น 128 ทีมรายการฟรีของ DB eFootball นะครับเป็นรายการฟรีที่ไม่มีค่าสมัครแล้วก็ให้นักแข่งทุกท่านเนี่ยร่วมสนุกกิจกรรมกันแหละครับแล้วก็มาแข่งขันกันนะโดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณสนุกแล้วครับจากคลับ PSP นะเป็นน้องใหม่ในคลับแล้วครับจะเจอกับ Starboy แล้วครับหรือว่าน้องปลื้มจากคลับ4กุมารนะครับผมคนนี้เป็น pro player ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเริ่มที่ฝั่งคุณปลื้มครับปลื้ม Starboy จากคลับ4กุมารแล้วครับเข้าชิงไปทั้งหมด8ครั้งได้แชมป์มา5สมัยแล้วก็รองแชมป์อีก3ครั้งนะครับผมเป็น top rank อันดับ20ในรายการ DB ส่วนทางด้านคุณสนุกนะครับเข้าชิงไปทั้งหมด1ครั้งได้แชมป์มา1สมัยนะสถิติ 100% เลยครับในการเข้าชิงแล้วก็เป็น top rank อันดับ44ในรายการ DB เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้ครับในซีซั่นรายการฟรีของ DB eFootball เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะทางด้านคุณสนุกกันก่อนนะครับมาในแผน 5-2-3 long ball counter ผู้รักษาประตูครับติโบคูตัว3เซนเตอร์นะครับตูรามวิลเลียมซาลิบาแล้วก็เนต้าแบ็กซ้ายจะเป็นมาลดินี่นะครับแบ็กขวาจะเป็นฟิบลาม ส่วนกลางรับ2คนนะครับปีโลยืนคู่กับเวียร่าแล้วก็หน้าต่ำ false nine จะเป็นยวนครับส่วนคู่หน้านะครับลุดกุลิตยืนคู่กับซามูเอลเอโต้นะครับผมส่วนทางด้านคุณปลื้มนะครับมาในแผน 4-2-2-2 long ball counter ผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์นะครับอาราโคยืนคู่กับเนสตาด้านขวาจะเป็นตูรามแต่ว่าตั้งเป็นเซนเตอร์เหมือนกันนะแบ็กซ้ายเนี่ยจะเป็นไบโกมี่กลางรับ2คนนะแฟรงกี้เดยองยืนคู่กับแพทริกเวล่ากลางลูกด้านซ้ายผมจูดเบลลิงแฮมแล้วก็กลางลูกอีกคนนึงครับยืนตรงกลางเป็นเปเล่ส่วนคู่หน้านะครับคิลิยันเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับแกเรตเบลนะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศครับ DB 128 ทีมรายการฟรีนะเป็นการเจอกันระหว่างคุณปลื้ม Starboy ครับจากคลับสีกุมารจะเจอกับคุณสนุกเกอร์นะจากคลับ PSP เอาครับพร้อมแล้วนกหวีดดังเวลาเดินนะเอาครับเคลียร์ลูกเล่นมาแล้วจะเป็นคุณปลื้มครับ Starboy ได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีน้ำเงินดำครับส่วนทางด้านคุณสนุกจากคลับ PSP เนี่ยมาในชุดสีขาวแล้วครับของชลบุรี FC นะครับผม ของคุณปลื้มเนี่ยน่าจะเป็นอินเตอร์มิลานหรือเปล่าครับชุดคล้ายๆครับมาดูเพลแรกโอ้โหได้ยิงลูกนี้ครับ ได้ทักทายไปก่อนแล้วครับทางด้านน้องปลื้ม Starboy นะเป็น pro player ด้วยครับ เอาครับมาที่เอโต้ตอกส้นมา ไม่ผ่านครับ เบลลิงแฮมยัดเข้าในมาได้สวยเอาละครับเล่นกับเอลเป้ลูกนี้งัดออกมาไม่ถึงแกเรตเบลอะ บอลทะลักมาที่เอโต้เก็บได้แถว2จะสวนหรือเปล่าลูกนี้ แพทริกเวล่าจ่ายเข้ามาในก็ยังไม่ผ่านแดนกลางของคุณปื้มสตาร์บอยครับโอ้โหยังอ่านได้ดีครับตอนนี้เกมไปกันต่อแฟรงกี้เดยอง จ่ายขนานออกมาแกเรตเบลเอาแล้วครับไปสุดเส้นลูกนี้กลับมาที่แฟรงกี้เดยองปาดเข้ามาโอ้โหได้ยิงจังหวะ2ยังไม่พ้นแล้วลูกนี้ดับเบิลทัชโอ้โหคล้องหนีแต่ว่าบอลเนี่ยมันหลุดเท้าไปครับเอาครับได้กดดันต่อเนื่องแล้วครับแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้เปิดมาก็ติดเหมือนกันครับ เอาครับปื้มสตาร์บอยตัดได้อีกครั้งหนึ่ง เบลลิงแฮมครับเล่นกันสั้นๆ run and chip มาแล้วครับมาที่เปเล่ตวัดกลับมายังติดตูลามโอ้โห เริ่มมาเป็นชุดแล้วครับตอนนี้ แม่14 นาทีผ่านครับคุณปื้มเนี่ยบุกโหมอย่างหนักครับทางด้านคุณสนุกยังตั้งตัวไม่ติดเลยนะตอนนี้ เกมไปกันต่อยังได้ต่อเนื่องจูเบลลิงแฮมบนซ้ายบนขวา จะจ่ายตัวไหนครับมาที่เวลา เบลลิงแฮมดีดออกมาเสียไปเหมือนกันเอาครับจะเป็นเกมสวนของสนุกเกอร์จีออกมาตรงนี้มาที่อังเดียเปโลครับด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งเรียกมาที่ฟิบลามลูกนี้จี้มาไปสุดเส้นหรือเปล่าจี้ออกมาแล้วก็โอ้โหโดนชนนะโอ้โหยังไม่ผ่านนะเพนี้ เอาครับยังไม่ได้จบแล้วครับทางด้านคุณสนุก มาที่ตูลามเตะยาวขึ้นหน้ามาโมงเช็ดมาได้สวย เอ็มบัปเป้ครับเก็บบอลได้ดึงจังหวะรอจ่ายขนาดออกมาที่เปเล่โอ้โห ยังไม่ได้ครับเพนี้ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับยังได้แค่ทักทาย โอ้โหได้โอกาสจบประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะทางด้านน้องปื้มสตาร์บอยเนี่ย แต่ว่ายังไม่คมเท่าไหร่แล้วครับมาดูกันว่าคุณสนุกเนี่ยจะมีเปี้ยงเดียวจอดหรือเปล่าเนาะ น่าสนใจเลยทีเดียวฮะ มาตอบที่เกเรตเบล เปเล่ fake shot จังหวะหนึ่งไปติดวิลเลียมเซลิบา ออกซ้ายมาที่เปาโลมอนินี่ เอาครับเอโต้ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมครับแต่ว่าไม่มีใครครับยังไม่ส่งยังไม่จ่ายเล่นอยู่ตรงนั้นแหละครับใจสกิลหลังแข็งลูกนี้เปลี่ยนออกมาอเล็กซานโดเนต้าดึงจังหวะ มาที่เวลาครับ ทำเร็วไม่ได้ครับตอนนี้ก็ดึงเกมช้าไว้ก่อนนะ เปลี่ยนออกขวามาแล้วครับฟิลิปลาม ได้ crossing เข้ามาลูกนี้โอ้โห ได้ลุ้นเลยทีเดียวครับแล้วก็มาฝั่งซ้ายต่อเปาโลมารินี่จะคอหรือเปล่าบนซ้ายบนขวาไปสุดเส้นลูกนี้คอร์สเข้ามาได้สะบัดโอ้โหเป็นน้องปื้มสะบัดออกมาก่อนจะเป็นเกมสวนหรือเปล่ามาที่แกเรตเบลจ่ายออกมาจูดเบลลูกนี้แกเรตเบลจูดเบลมาที่เอ็มบัปเป้เปลี่ยนออกมาเบลลิงแฮมยังถึงครับเอาครับได้สร้างจังหวะต่อเนื่องออกมาที่เปเล่แล้วก็ล้ำหน้าโอ้โห แม่กำลังบุกเพลินๆเลยครับโดนจับล้ำหน้าไปก่อนนะทางด้านปลื้มสตาร์บอย เป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมาของสนุกเกอร์นะ สนุกเกอร์เนี่ยเพิ่งเข้าขับ PSP ไปแหละครับ เป็นน้องใหม่เนาะ มาต่อมาที่ไบโกมี่ เล่นกันสั้นๆครับจูดเบลลิงแฮมยังไม่พลิกกับลูกนี้คืนมาก่อนแต่ลูกนี้จ่ายเสียไปแล้วครับจะได้หรือเปล่าลูกนี้โอ้โห จ่ายไม่ดีครับทางด้านคุณสนุกเกอร์ มาชีไปเลยครับพลิกออกมาแกเรเบล double touch โอ้โหกะจะยิงกันลูกนี้บอลเนี่ยมันหลุดเท้าไป บอลเนี่ยถึงที่โบกุตัวเตะยาวๆขึ้นหน้ามาครับ ส่วนอยู่กลางสนามโอ้โหตอนนี้ใกล้จะหมดครึ่งแรกแล้วครับยังไม่มีใครยิงสกอร์เลยนะแต่ว่าเป็นทางด้านน้องปื้มสตาร์บอยแหละครับที่มีโอกาสมากกว่านะแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้ครับลูกนี้จ่ายตัดหลังมามีวิลเลียมซิลวามาซ้อนได้อะ ฟิลิปลามลูกนี้ได้ติดเครื่องจ่ายมาไม่แม่นนะโอ้โห เริ่มจะจ่ายไม่ดีตอนนี้แกเล็ตเบลของ double touch ชนเสาโอ้โห ก็ยังนับหนึ่งไม่ได้อีกครับ เหลือจะเชื่อ ดูอีกครั้งครับลูกนี้พลิกมาคล้อง double touch ใส่ซ้ายแต่ว่าโชคร้ายไปหน่อยครับบอลเนี่ยไปชนเสาซะงั้นนะลูกนี้ โอ้โห โอกาสจบสกอร์ประมาณครั้งที่5ของเกมแล้วครับแต่ว่ายังขึ้นหนึ่งไม่ได้นะ ส่วนคุณสนุกเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีโอกาสจบสกอร์เลยฮะ จะมีเพียงเดียวจอดเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่าครับ เอาครับ45นาทีผ่านไปครับไม่ทดเวลาแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับโอ้โหคู่นี้ครับครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ ดูสถิติในครึ่งแรกครับโอ้โหน้องเพิ่มยิงไป4ครั้งนะยังไม่เป็นประตูส่วนทางด้านคุณสนุกเกอร์เนี่ยยิงไป0ครั้งยังไม่เป็นประตูเช่นกันแหละครับ เอาครับครึ่งหลังอาจจะเป็นงานแก้ของทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะแต่ว่าคนที่ต้องแก้มากกว่านี้น่าจะเป็นคุณสนุกเกอร์แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีโอกาสจบสกอร์เลยนะครับผม มาดูกันว่าจะแก้ได้ดีแค่ไหนครับในครึ่งหลังจะมีโอกาสจบสกอร์หรือเปล่าครับ บอลเป็นของปลื้มสตาร์บอยออกมาที่เปเล่ ดึงมาที่แฟรงกี้เดยองครับเอาละครับได้สร้างจังหวะเอ็มบัปเป้โอ้โหกะจะยิงโดยตรงแต่ลูกนี้โอ้โหเกือบพลาดไปเหมือนกันครับเกือบไปครับ มาต่อฉลับมาจังหวะสองมาเข้าทางฝั่งปลื้มสตาร์บอย จ่ายเข้าในมาเสียไปเหมือนกันครับจะเป็นเกมของคุณสนุกเกอร์เตะยาวขึ้นหน้ามาไม่ถึงเอโต้โอ้โห เกือบไปแล้วจังหวะนี้ ปีเตอร์ชไมเคิลนับเตะได้มา เล่นสั้นมาที่แบโกมี่ จุดพลุมาที่เปเล่ครับเอาละครับได้ one two หรือเปล่าลูกนี้จะ double touch เอ็มบัปเป้ double touch stunning โอ้โห double touch ซัดตู้มบอลเนี่ยโคตรจะแรงแล้วก็หายเข้าไปในตะข่ายแล้วลูกนี้จากเคลียนเอ็มบัปเป้ครับดูอีกครั้งครับดึงจังหวะไม่มีตัวส่งครับแต่ง double touch แล้วก็ stunning หน้ากรอบหลอดร่วงเต็มข้อเข้าไปลูกนี้โอ้โห เอาจนได้แล้วครับดูอีกครั้งครับมุมนี้เอ็มบัปเป้จับ1จังหวะแล้วก็รอเพื่อนเติมไม่มีใครเติมนะแต่ง double touch แล้วก็ใส่ขวาแบบเลียดๆเข้าไปตรงนี้ บอลเนี่ยน่าจะติด dribbling shot ด้วยครับลูกนี้มีกระดอนพื้นนิดนึงนะ เอาครับเป็น1-0ครับที่คุณปลื้มสตาร์บอยขึ้นนำไปก่อนแล้วครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะ เอาครับแบบนี้ก็จะมันมากขึ้นนะครับจะรับแบบเดิมไม่ได้ stunning เหมือนกันโอ้โหติดเซฟแม่เล็บกุลหลุดแล้วโอ้โห ดูอีกครั้งครับ ไม่มีตัวจ่ายครับไม่เข้า double touch stunning บอลเนี่ยจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วแต่ว่าเป็น super save ของปีเตอร์ชไมเคิลนะลูกนี้ยังปฏิเสธออกไปได้ฮะ เป็นโอกาสยิงครั้งแรกของคุณสนุกแล้วครับในเกมนี้แต่ว่าเกือบหายเข้าไปในตะข่ายเลยฮะ เอาครับเป็นลูกเตะมุมครับได้กดดันต่อเนื่อง เป็นอังเดียเปโลครับจะเปิดเข้าไปลุ้นหรือว่าจะมีลูกสูตร เอาครับลูกนี้เล่นสั้นมาที่เวล่าตอกส้นกลับมาเมานินี่ตวัดมาแล้วก็โอ้โหมีฉลับเกือบไปครับโอ้โหแม่เกือบจะเข้าประตูตัวเองนะ แม่ จังหวะ2ยังได้อยู่ครับมาที่อังเดียเปโล จีออกมาจ่ายเข้าในมาที่โยนครับเอาแล้วครับได้จี stunning โอ้โหเกมนี้มันเกม stunning นี่หว่าแม่ยิงหลอดม่วงหน้ากรอบกันทั้งสองคนเลยฮะ ฝั่งคุณปื้มเก็บบอลมาได้ครับเนต้ายังไม่ส่งยังไม่จ่ายยังไม่เร่งไม่รีบตอนนี้ เปลี่ยนสไตล์มาที่แบโกมี่ วนอยู่แล้วครับเบลลิงแฮมจะเล่นยังไงครับลูกนี้โดนลุมอยู่แล้วก็เสียบอลไปจังหวะ2โอ้โหยังได้อยู่ครับยังแก้ไขมาได้นะแบโกมี่ฮะ บอลมาอยู่ทางด้านคุณสนุกอีกครั้งหนึ่งฮะ เวลาจุดจดจ้องยังไม่ส่งยังไม่จ่ายงัดออกมาแล้วครับลูกนี้ลุดกุลิตมงเช็ดมาได้สวยเอาละครับโยนครับออกมาที่ลุดกุลิตมีพื้นที่แล้วก็ดีไซก่อยติดบล็อกยังอยู่ ยังตีเสมอไม่ได้แล้วบอลหลุดออกหลังไปอะโอ้โห ดูครับลูกนี้ ได้เน้นๆแล้วครับบรรจงไซก่อยครับแต่ว่าเป็นเนต้าครับมาบล็อกไว้ทันเวลาพอดีลูกนี้ เกือบไปอะโอ้โห เสียดายเลยครับลุดกุลิตเพนี้ แต่ว่ายังได้เป็นลูกเตะมุมฮะได้กดดันต่อเนื่องนะ มีการหยุดปรับเปลี่ยนแล้วครับของทางด้านคุณปื้มสตาร์บอยนะ หน้าจอเนี่ยเป็นของคุณสนุกเกอร์นะครับ เอาครับเป็นงานแก้ของคุณสนุกแล้วครับจะแก้ได้ดีแค่ไหนครับจะกลับมาได้หรือเปล่า จะตีเสมอได้หรือเปล่า เปลี่ยนเอ็มบัปเป้ลงมาแล้วก็เน็ตเวดแกเรตเบล3ตัวหน้าเนี่ยเอาออกมาเลยนะ จะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าตอนนี้ แล้วก็เปเล่ลงมาโอ้โหถอดเกมรับออกครับ แล้วก็ใส่เกมลุกแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็โดนนำอยู่นะไม่มีทางเลือกครับมีแต่ทางลุย ในซีซั่นนี้นะครับเป็นรายการฟรีของ DB eFootball นะที่ผมจัดให้นักแข่งเนี่ยทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมสนุกกันเล็กๆน้อยๆแหละครับมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด128ทีมนะรูปแบบการแข่งขันก็จะเป็นแบบแพ้ตกรอบนะครับผมแสดงว่าคนที่เป็นแชมป์หนึ่งเดียวเนี่ยจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายหนึ่งเดียวจาก128ทีมเลยเนาะถือว่าสมศักดิ์ศรีมากๆแล้วครับไม่มีแก้ตัวนะในซีซั่นนี้เพราะว่าเป็นรายการฟรีแล้วครับ ใครสนใจรายการ DB ก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาสมัครกันได้นะครับ เราเนี่ยจะมีทั้งรายการฟรีรายการที่มีค่าสมัครแล้วก็รูปแบบต่างๆนะครับมี 32 ทีม 64 ทีม 48 ทีม 128 ทีมเนาะมีทั้งหมดเลยครับแล้วก็จัดทีมฟรีสไตล์ full สโมสร full color ครับมีทั้งนั้นนะใครอยากเล่นแบบไหนก็ลองมาสมัครกันได้นะครับ เอาละครับเปลี่ยนตัวเสร็จเรียบร้อยครับเรากลับมาชมกันต่ออีกเวลาที่เหลือมาดูกันว่าคุณสนุกเนี่ยจะตีเสมอได้หรือไม่ฮะวาดเข้ามาโค้งๆลูกนี้คุณปื้มสกัดออกมาก่อนนะ แถว 2 บอลเป็นใจแต่ลูกนี้เอ็มบัปเป้โดนแซะไปแล้วครับมาที่แกเรเบลลูกนี้จี้สุดเส้นเปิดด้วยขวาลูกนี้มาที่จุดนัดพบโอ้โห เป็น1-1ครับที่คุณสนุกกลับคืนสู่เกม จากเปเล่แล้วครับแม่ เดี๋ยวดูภาพช้านะเปเล่เนี่ยตัวเล็กกว่านะโอ้โหแต่ว่าสะบัดไปได้เฉยอะ โอ้โห ดูอีกครั้งครับผมแกเรเบลครับจี้มาแล้วก็เปิดด้วยขวาแล้วก็อาราโคประกบไม่อยู่ลูกนี้ แม่ตัวเล็กกว่าก็จริงครับแต่ว่ามี skill โหม่งที่ดีนะค่าพลังโหม่งที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับเปเล่นะ ดูครับงัดมาแล้วก็บอลเนี่ยมันข้ามอาราโคมาถึงเปเล่ครับได้สะบัดคนเดียวตรงนั้นแหละครับ เอาครับกลับคืนสู่เกมได้ทางด้านคุณสนุกเองครับนะ นี่ครับชื่อของเขานะ ครับเกมไปกันต่อมาที่พลาตินี่ จ่ายออกมาเอ็มบัปเป้ไม่ถึงแล้วจังหวะนี้พลาดแล้วครับโอ้โหเกือบโดนลงโทษจังหวะ2ยังไม่พ้นของดับเบิลทัชยังไม่ได้แถวแถว2ยังเก็บได้ครับจ่ายออกมาก็ยังติดแต่ลูกนี้ฝั่งคุณสนุกพลาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังได้อยู่ครับทางด้านคุณปลื้มสตาร์บอยมาที่แกเรตเบลดึงจังหวะมิเชลพลาตินี่ดีดโอ้โห แล้วก็แกเรตเบล โอ้โห เข้าสักทีครับ แม่กว่าบอลจะตาย ดูอีกครั้งครับเคลียร์ไม่พ้นนะทางด้านคุณสนุกสุดท้ายครับเป็นพลาตินี่ดีดไซก่อยฉลับบล็อกแล้วก็มาเข้าทางเป็นแกเรตเบลแหละครับโอ้โห พลิกจังหวะหนึ่งยิงเข้าไปเลยอะ ดูครับดีดไซก้อยแล้วก็เนี่ยครับติดบล็อกมาเข้าทางพลาตินี่ส่งต่อให้กับแกเรตเบลพลิกหนึ่งจังหวะแล้วก็แปด้วยซ้ายเข้าไปที่เสาสองแล้วลูกนี้ โอ้โห ประมาณ 4-5 จังหวะครับกว่าจะได้สกอร์นะ แม่บอลเนี่ยไม่ยิงสักทีครับโอ้โห เอาครับเป็นทางด้านน้องปลื้มสตาร์บอยครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับที่2-1ลูกนี้ฉลับนิดนึงฮะ จ่ายมาไม่แม่นครับฝั่งคุณสนุกตัดมาได้ คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับจะพลิกได้หรือเปล่าลูกนี้พลิกแล้วโดนแซะมานิดนึงเอาแล้วครับลูกนี้จะได้หรือเปล่าโอ้โห แม่ไปยืนจ้องหน้ากันเฉยครับไม่ยอมยิงนะทางด้านคุณสนุกเมื่อกี้ มิเชลพลาตินี่ครับดึงจังหวะจ่ายออกมาแคเรตเบลโอ้โหวิ่งถลำไปแล้วครับ เปเล่ครับเล่นกับเอ็มบัปเป้เปเล่อีกครั้งหนึ่งออกขวามาที่แกเรเบลเอาละครับเปเล่ตั้งแต่ลงมาถือว่าเชื่อมเกมได้ดีทีเดียวปั่นโค้งนั่นแหละครับโอ้โห ทักปุ๊บมาปั๊บแล้วครับทางด้านเปเล่เนาะราชาลูกหนังครับโอ้โห บวกสกอร์ให้กับตัวเองครับเป็นลูกที่2นะแล้วก็ตีเสมอให้กับคุณสนุกได้ครับทางด้านเปเล่ ได้ดีใจอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ดูครับลูกนี้เอ็มบัปเป้แล้วก็เปลี่ยนออกมาเป็นแกเรเบลส่งต่อให้กับเปเล่จี้มาคนเดียวดึงจังหวะแล้วก็ปั่นดื้อๆโอ้โหเขาเรียกว่ายิงดื้อๆลูกนี้ ไม่มี double touch ไม่มีหลอกอะไรทั้งนั้นครับ ดูอีกครั้งครับแกเรเบล แล้วก็เปเล่ครับจี้มาคนเดียวพลิกออกซ้ายแล้วก็มาขวาปั่นโค้งเข้าไปครับแบบสุดมุมลูกนี้ หมดปัญญาของปีเตอร์ชไมเคิลไปเลยฮะ เอาครับกลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับคู่นี้กลับมา reset กันใหม่ในช่วงท้ายเกม แม่โอกาสของทางด้านคุณปื้มเนี่ยถือว่าเยอะกว่านะในเกมนี้เนี่ยแต่ว่าคุณสนุกเนี่ยก็จบคมครับทำให้เสมอกันอยู่ที่2-2แล้วครับ มีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าทางด้านคุณปื้ม คุณสนุกเนี่ยก็ยังใช้ชุดเดิมอยู่ครับไม่มีการเปลี่ยนเนาะ เป็นงานแก้ของทางด้านคุณปื้มสตาร์บอยแล้วครับ เอาครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับมารับชมกันต่ออีกเวลาที่เหลือประมาณ9นาทีนะก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บ จะจบสกอร์นี้แล้วก็ไปต่อในช่วงเวลาพิเศษหรือเปล่าหรือว่าจะมีใครยิงนาทีบาปครับ อังเดเชฟเชนโกจี้ออกขวามา จ่ายออกมาพลาตินี่พลิกวนมาซ้ายดึงมาขวาลูกนี้ม้วนมาได้สวยยัดเข้ามาในลูกนี้ยังติดมานินี่เตะยาวมาก่อน ไม่มีใครเก็บไว้ตรงนั้นพลาตินี่อีกครั้งหนึ่งจ่ายมาก็ยังไม่ผ่านมอนินี่อีกครั้งหนึ่งโอ้โห มอนินี่เนี่ยยืนเกมรับได้ดีมากในเกมนี้ ติดแต่มอนินี่นะตัวน่ารำคาญจริงๆเลยครับ โมงเชตออกมาเอาครับฝั่งคุณสนุกเก็บได้ลูกนี้ออกมาเอ็มปาเป้ดึงจังหวะตัดเข้าในยังไม่ผ่านตูรามจุดพลุยาวขึ้นหน้ามาเหมือนกันครับ พลาตินี่เอาละครับคาวัตเคเลียออกมาที่ราฟาเอลเลอาวิ่งตามทางมาแล้วครับจะเล่นยังไงลูกนี้จ่ายออกมาแพทริกเวล่าจะมีเปี้ยงเดียวนาทีบาวหรือเปล่าเล่นกันอยู่กลางสนามเอาละครับหน้ากรอบตอนนี้แล้วก็โอ้โหไม่ได้ครับจะเป็นเกมสวนไม่ได้เหมือนกันครับฝั่งคุณสนุกฝั่งคุณปลื้มคาวัตเคเลีย double touch โอ้โหแม่บอลมันหลุดเท้าไปอีกครับแม่ในเกมนี้เนี่ย double touch ของคุณปลื้มเนี่ยคล้อง double touch ไม่ดีเท่าไหร่นะพอ double touch แล้วมันหลุดเท้าบ่อยมากครับ มาที่คาวัตเคเลียจ่ายออกมาเชฟเชนโก้โอ้โหติดเซฟแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับโอ้โห แม่คู่นี้เสมอกันอยู่ที่2-2ฮะ แม่ถ้าคุณปื้มยิงเข้าเมื่อกี้เนี่ยเกมจะจบทันทีนะเกือบโดนไปทางด้านคุณสนุก
Just a quick announcement, we would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
เอา ละครับต้องมาต่อเวลาพิเศษ ครับรับชมกันต่อ ผมคู่นี้ หาสารฟาร์มไปเรียบร้อยครับ มาที่คาวัตเคเลีย เล่นกันสั้นๆแล้วครับทางด้านคุณพึ่มสตาร์บอย โลดี้ครับจ่ายขนานออกมาเชฟเชนโก้แล้วก็ไม่ล้ำซะด้วยแต่ลูกนี้โอ้โห มีธงครับผม นึกว่าไม่ล้ำครับน่าจะถลำไปแค่นิดเดียวเท่านั้นนะเมื่อกี้ ตั้งเตะแล้วครับติโบคูตัว เลือกจะจุดพลุยาวขึ้นหน้ามาเป้าหมายที่เกเรเบลเก็บได้ไหมไม่ได้ครับมาที่คาวัตเคเลียจ่ายขนาดออกมาเชฟเชนโก้แล้วครับถึงบอลก่อนเปลี่ยนออกซ้ายมาที่ลาฟาเอลเลอาได้จี้ fake shot ไปต่อสุดเส้นปาดครับแบทกลับมาแล้วก็ไม่ได้โอ้โหเพนี้ แม่บอลเนี่ยมันพัวพันอยู่ครับหน้ากรอบเมื่อกี้ กะจะให้เพื่อน tap in แหละครับแต่ว่าบอลเนี่ยไปโดนคุณสนุกออกหลังไปเนาะ แล้วก็มีการหยุดปรับเปลี่ยนอีกครั้งนึงแหละครับทางด้านคุณปื้มสตาร์บอยเนาะ ส่วนคุณสนุกครับ จะแก้เทคนิคยังไงครับตอนนี้ ขยับมอนินี่ลงมาเป็นเซนเตอร์ด้วยนะ แล้วก็ตัวเปลี่ยนนี่น่าจะหมดแล้วด้วยครับส่วนนี้ทางด้านคุณปลื้มสตาร์บอยครับมีการขยับปรับแผนนิดหน่อยนะแต่ว่า formation เนี่ยยังเป็น 4-2-2-2 เหมือนเดิมนะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นของคุณสนุกนะ ปรับเปลี่ยนเทคนิคเล็กน้อยครับตอนนี้ ก็ไม่ปรับนะครับโอ้โหเหมือนจะปรับแต่ก็ไม่ปรับอะไรครับเนี่ย เอาครับไม่มีการเปลี่ยนแต่ว่าน่าจะปรับเทคนิคกันทั้งคู่ครับทางด้านคุณปื้มสตาร์บอย เรากลับมาชมกันต่อครับมิเชลพลาตินี จะเปิดเข้ามาลุ้นหรือว่าจะมีลูกสูตรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยืนหลับมาแล้วครับวาดเข้ามาลูกนี้ไม่ได้จังหวะแถว2เป็นทางด้านคุณสนุกเก็บได้แล้วครับแบบนี้จะได้สวนหรือเปล่าวนหนึ่งจังหวะแล้วก็โดนแซะไปเนต้าแซะมาได้คาวัตเคเลียลูกนี้ได้ตวัดมาก็ยังไม่ผ่านนะโอ้โห จังหวะเนี่ยมันพัวพันอยู่หน้ากรอบเมื่อกี้ มาต่อทางด้านคุณสนุกเกอร์ด้านขวามีเติมแล้วครับแกเล็ตเบลลูกนี้หลุดเดียว2-1จะได้หรือเปล่าโยกกลับมาเปเล่ โอ้โห แฮตทริกฮีโร่ในเกมนี้ แม่จังหวะสวนกลับของคุณสนุกเกอร์ quick counter ทำงานแล้วครับ นี่ครับสะใจเลยครับติโบโคตัว เซฟจังหวะเมื่อกี้ได้นะแล้วก็สวนกลับมาได้ครับดูอีกครั้งครับมงเช็ดมาได้สวยแล้วก็แผงหลังเนี่ยหลุดเป็นแผงเลยทางด้านคุณปื้มสุดท้ายก็เป็นเกเรเบลครับจ่ายให้กับเปเล่ได้ยิงจ่อๆเข้าไปลูกนี้ บริเวณประมาณเขตโทษพอดีครับ ดูครับเกเรเบลจับหนึ่งจังหวะแล้วก็ใจกว้างครับจ่ายมาที่เปเล่ตวัดตามน้ำเข้าไปแหละครับ โอ้โห นำมาตลอดทั้งเกมทางด้านคุณปื้มสตาร์บอยตอนนี้ครับคุณสนุกพลิกสถานการณ์ครับกลับมานำบ้างครับเป็น3-2เอาครับเกมไปกันต่อมาดูกันว่าคุณปื้มจะตีเสมอได้หรือเปล่าจ่ายขนาดออกมาเชฟเชนโก้ลูกนี้ปั่นโค้งชนเสาโอ้โหไอเสาอีกแล้วครับเกมนี้2เสาไปแล้วครับสำหรับคุณปื้มสตาร์บอยแม่นเสาจริงๆอะ มาต่อครับลาฟาเอลเลอาริมเส้นด้านซ้ายลูกนี้ได้จี้ปาดเข้ามาในก็ยังไม่เจอเพื่อนนะติดที่วิลเลียมซิลิบาซะก่อนครับแต่ว่ายังไม่พ้นแถว2ลูกนี้พัมมาได้เขี่ยวไปก่อนเลยโอ้โหเล่นปลอดภัยไว้ก่อนนะเพแล้วก็เพเซฟแล้วครับแบบนี้ เก็บได้ซะด้วยครับแกเรเบลปาดเข้ามาในก็ยังไม่ถึงแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับ105 นาทีครับ15 นาทีแรกของช่วงทดเวลาพิเศษอะเป็นทางด้านคุณสนุกแล้วครับบวกไป1นะแซงนำเป็น3-2แล้วครับตอนนี้ ทางด้านคุณปื้มเนี่ยก็เกือบตีเสมอนะแต่ว่าบอลเนี่ยไปชนเสาซะก่อนนะ ในเกมนี้เนี่ย2เสาไปแล้วสำหรับคุณปื้ม ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่เลยอะเอาครับทางด้านคุณสนุกเนี่ยพอได้ประตูที่ต้องการเนี่ยก็ขยับปรับแผนนะมาเล่นเป็น 4-3-3 แล้วก็ขยับเน็ตเวทแล้วก็จูเบลลิงแฮมแล้วก็ทางด้านเปเล่ครับอีกคนนึงนะลงมาต่ำขึ้นแล้วครับ เพื่อให้แพ็กเกมรับมากขึ้นนะตอนนี้ เอาครับปรับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากลับมาชมกันต่ออีกเวลาที่เหลือ15 นาทีอะ ทางด้านคุณเปิ้มเนี่ยเปลี่ยนโรดี้ออกครับเอาเกมรับออกเอาเมสซี่ลงมา ไม่มีทางเลือกแล้วครับมีแต่ทางลุย แบโกมี่ครับจ่ายออกมา มาที่เมสซี่ครับมิเชลพลาตินี คาวัตเคเลียดึงจังหวะจ่ายออกมาไม่ผ่านวิลเลียมซาลิบา จะเป็นเกมของคุณสนุกเกอร์ได้หรือเปล่าจังหวะนี้ มาที่เปเล่ดึงงัดออกมาแกเลดเบลดูดบอลลงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหยังฝังไม่ได้ครับแม่ยังขึ้นสีไม่ได้เกมไปกันต่อมาต่อที่ทางด้านคุณปื้มสตาร์บอยครับคาวัสเคเลียจ่ายขนาดออกมาไม่ถึงพลาตินี่อีกครับโอ้โหจังหวะนี้มันขาดเกินไปหน่อยครับ แต่ว่าตัดมาได้ครับคาวัสเคเลียจ่ายมาที่พลาตินี่เมสซี่ double touch ปั่นโค้งลูกนี้ติดบล็อกโอ้โห เหมือนเตะบอลอัดกำแพงแล้วตอนนี้เพราะว่าหลังเนี่ยแน่นไปหมดฮะ เปลี่ยนออกมาที่ตูราม เบลลิงแฮมครับพลิกจ่ายมาไม่ดีแล้วครับเสียบอลกลางสนามมาที่พลาตินี่เล่นกับเชฟเชนโก้พลิกระวัดลูกนี้โอ้โห ฝืนยิงไปหน่อยครับเพนี้ เอาครับยังตีเสมอไม่ได้ครับ เวลาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีก4 นาทีเท่านั้นนะ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วทางด้านคุณปื้มสตาร์บอย เตะยาวขึ้นหน้ามาเก็บได้ไหมเป็นคุณปื้มเก็บได้จ่ายออกมาเชฟเชนโก้แล้วครับได้จี้ลูกนี้มาที่คาวัตเคเลียของ double touch ปั่นโค้งโอ้โห คาวัตเคเลีย ตีเสมอให้กับคุณปลื้มสตาร์บอยเป็น3-3ในช่วงนาที118นาทีบาปแล้วครับ ดูอีกครั้งครับเชฟเชนโก้จี้มาส่งต่อคาวัตเคเลียของ double touch ปั่นโค้งเสียบสามเหลี่ยมหายเข้าไปเลยฮะ แม่ ดูอีกครั้งครับผมเชฟเชนโก้จี้มาคนเดียวส่งต่อครับคาวัตเคเลีย double touch ลูกนี้เนี่ยไม่หลุดเท้าแล้วนะ ของได้สวยแล้วก็ปั่นโค้งเลยโอ้โหบิดเคอร์เลอร์ทำงานครับ เอาแล้วครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับที่3-3โอ้โหมันสุดๆครับคู่นี้ แบบนี้ก็โอกาสเป็นไปได้สูงแล้วครับ 90% เลยเนาะที่โอกาสจะเป็นการดวลจุดโทษหาผู้ชนะแล้วครับ เอาครับฝั่งคุณสนุกขยับปรับแผนขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห มีการปรับเปลี่ยนนะ เป็นเบลลิงแฮมออกครับแล้วก็เมสซี่ลงมาเหมือนกันนะ เอาครับจ่ายติดบล็อกเป็นบอลของคุณปลื้มสตาร์บอยจะมีบาปในบาปหรือเปล่าได้จ่ายออกมาลูกนี้วันชัวร์แล้วครับมิเชลพลาตินี่จี้มาแล้วก็ลูกนี้โอ้โห วีรบุรุษครับโอ้โห สุดๆเลยครับสไลด์ลูกนี้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับ ทางด้านสนุกครับโอ้โห3คุณปลื้มสตาร์บอย3ครับ แม่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยพลาตินี่หลุดเดียวครับแต่ว่าเป็นเมานินี่ครับโอ้โหวีรบุรุษสไลด์ไปได้ครับโอ้โหถ้าโดนลูกนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าจบอย่างแน่นอนนะ เอาครับเล่นต่อในช่วงจุดโทษครับ เป็นทางด้านคุณปลื้มสตาร์บอยได้ยิงก่อน เลโอเนลเมสซี่รับชมครับ ย่องเข้าไปแล้วก็ติดเซฟเลยครับโอ้โห เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับทางด้านเลโอเนลเมสซี่ คุณสนุกเซฟไปได้ครับลูกแรก หมายแรกของคุณสนุกก็เป็นเมสซี่เหมือนกันครับมาดูกันว่าจะซ้ำรอยหรือเปล่าหรือจะเข้าไปได้รับชม คิดนานหน่อยครับตอนนี้หลับหรือเปล่าทางด้านคุณสนุก <laughs> เอาครับ4 3 2 1แล้วก็ย่องเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โหถือว่านิ่งฮะ รอเวลาเกือบจะหมดครับแล้วก็ยิง หมายที่2ของทางด้านคุณปลื้มครับพลาตินี่ ย่องเข้าไปแล้วลูกนี้ติดเซฟอีกแล้วครับโอ้โห จิตวิทยาล้วนๆนะครับจุดโทษ แม่อ่านได้อีกครั้งหนึ่งครับ หมายที่2ของคุณสนุกครับคิเลียนเอมบัปเป้ ยิงเพื่อคุมความได้เปรียบเป็น2-0ครับ รับชม ยืนนานอีกแล้วครับตอนนี้เลือกไปมุมเดิมแล้วครับแต่เป็นเท้าขวาของคิเลียนเอ็มบัปเป้ เรียบร้อยครับเป็น2-0โคตรนิ่งแล้วโอ้โหจุดโทษ หมายที่3อังเดรเชฟเชนโก ย่องเข้าไปแล้วก็โอ้โหลูกนี้ได้ครับเป็น1-2ไล่มาแล้วครับทางด้านคุณปลื้มสตาร์บอย ลูกนี้ต้องเซฟแล้วครับเพื่อเรียกโมเมนตัมเกมกลับมาเนาะ เกเรตเบลครับจะดวลกับปีเตอร์ชไมเคิล จะเลือกฝั่งไหนครับ คุณสนุกเนี่ยยืนนานหน่อยเนาะ เอาครับเลือกไปด้านขวามือตัวเองลูกนี้แล้วก็คนละทางครับโอ้โห3-1ครับผม แม่การยิงจุดโทษที่โคตรจะนิ่งครับ บวกด้วยดวงแล้วก็จิตวิทยาล้วนๆนะ คาวัตเคเลียผมทางด้านคุณปื้มสตาร์บอยลูกนี้ก็ติดเซฟแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหเกมจบ game over เป็นทางด้านคุณสนุกจากคลับ PSP แล้วครับเอาชนะจุดโทษคุณปลื้มสตาร์บอยจากคลับ4กุมารไปได้3-1แบบสุดมัน มันจริงๆในเกมนี้ ทางด้านคุณปื้มเนี่ยโอกาสยิงเยอะกว่านะแล้วก็เกือบจะได้ตั้งหลายลูกครับแต่ว่าสุดท้ายทำไม่ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนคุณสนุกแหละครับเฉือนชนะจุดโทษไปได้3-1นะครับผม โอ้โห มันสุดๆนะคู่นี้เอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสนุกด้วยนะครับจากคลับ PSP คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ของตัวเองไปครองได้สำเร็จส่วนคุณปลื้ม Starboy นะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ